พันตำรวจโทธนวินนินวานิชรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดนปภ.กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายลอบวางเพลิงรถตู้โตโยต้าสีบรอนซ์ทะเบียนนหนูงองู2092เชียงใหม่ของวัดบางปอตำบลบางปออำเภอเมืองนราธิวาสซึ่งจอดอยู่ในโรงจอดรถของวัดจากการสืบสวนพบว่ามีชายวัยรุ่นคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในวัดมุ่งไปที่โรงจอดรถใช้ของแข็งทุบกระจกหน้ารถจนแตกเป็นรูโหว่จากนั้นราดน้ำมันเชื้อเพลิงและจุดไฟเผาห้องคนขับและส่วนเบาะโดยสารความร้อนทำให้กระจกหน้ารถแตกเสียหายชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้เห็นเหตุการณ์จึงช่วยกันดับไฟและแจ้งเจ้าหน้าที่จากการสืบสวนพบว่าก่อนหน้านี้ประมาณ1สัปดาห์มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารไม่ทราบหน่วยเข้าจับกุมพระสงฆ์2รูปของวัดในข้อหาเสพและค้ายาเสพติดซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้เพื่อนของอดีตพระเกิดความโกรธแค้นและลอบวางเพลิงรถตู้ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาความมั่นคงโดยตรง สำหรับความคืบหน้าเหตุกลุ่มคนร้ายแต่งกายชุดพร้อมอาวุธปืนครบมือบุกปล้นร้านทองเยาวราชกรุงเทพภายในห้างบิ๊กซีสุไหงโกลกเมื่อคืนวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมากลุ่มคนร้ายแต่งชุดพร้อมอาวุธครบมือใช้ระเบิดสกัดกั้นการติดตามปล้นทองรูปพรรณจำนวน600 บาทและยิงเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการรบพิเศษที่ 408 ได้รับบาดเจ็บขณะเข้าขัดขวางจากการตรวจสอบ DNA จากร้านทองและรถยนต์กระบะ2คันที่คนร้ายใช้พบผลออกมาแล้ว 3 ใน 10 คนร้ายแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขณะนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบัญชีเพื่อยืนยันจำนวนที่แน่ชัดคาดว่าร้านทองจะสามารถเปิดให้บริการได้ในวันที่ 9 ตุลาคมนี้